กอดหน่อยโอ
โอ้้ย
คิดถึง
โอ้ ยเพื่อนน่ะคือ อย่ามาหอมกันอยู่กัน
อืม กอดพ่อแล้วก็กอดลูกนำด้วย
คิดถึงคิดถึงคิดถึง เออ เฮ้ยมารอบนี้เหมือนลูกตัวเล็กลง
ลูกตัวเล็กอยู่กับพ่ออยู่จัก
ตัวเล็กลงนี่ไงอ่ะเอาหอมหอมหอม
อยู่ อยู่อีกจักหน่อยเหลือแต่หัวคัก
อ้า
เป็นปลาหัวโปคัก
เออ พ่อบอกให้กินให้กินบ่แม่บ่อยู่ผอมลงเลย
ผอมลงผอมลง
บ่กินน้ำลาย ผอมลงเลยตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กนิดเดียว
ดูแลตัวเอง สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกระเทินครับ พามา นึ่งข้าวใหม่วันนี้เธอได้กินข้าวใหม่แล้วตั้งแต่ นาเสร็จยังไม่ได้กินข้าวใหม่เลยวันนี้พากินข้าวใหม่ กับเมนูอะไรเดี๋ยวต้องรอลุ้นกัน ตอนนี้ก็ รอสาวติ๊กมา นึ่งข้าวใหม่ไว้ท่าสาวติ๊กเนาะ เดี๋ยวสาวติ๊กมาได้เมนูอะไรกินกันเดี๋ยวมามาเบิ่งกันเนาะครับเนาะตอนนี้ นึ่งข้าวก่อน ข้าวไหม เป็นอะไรบุ <laughs> การนึ่งข้าว ข้าวใหม่เป็นว่าบ่ต้องนึ่งนาน โอเคครับบอกว่าคือกินจนจะอิ่มแล้วนี่ซิมข้าวนี่ น่าสิได้แล้วแหละ หอมขนาดเลย อืม นึ่งข้าวรอแล้วเด้อสาวติ๊กปันใดจึงฮอด ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ในรอบหลายมื้อ เกือบเดือนไปแล้ว เพิ่นไปใจลอยเพิ่นคอยใจจิขาด มาเดี๋ยวรอสาวติ๊กมาเรามากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ มาแล้วกอดหน่อยโอ
โอ้้ย
คิดถึง
โอ้ ยเพื่อนน่ะคือ อย่ามาหอมกันเลยเอ้ย
คิดทอดเนาะ
ไม่ตอบ เอ้ยแรงกินฮอดว่าซั่นเฮียไปยี่สิบมื้อ
คิดทอดเนาะ พอดีนึ่งข้าวรอเลย
มา
ไปหาอะไรกินกันพร้อมหน้าพร้อมตา
เดี๋ยว พอดีแม่ทุ่งอยู่ให้ของฝากมา
เป็นอะไรยังไม่รู้เลยน้องไม่ได้ บอกพี่น้องเลยว่าซีเอสอย่างกินเรามาลุ้นกัน เดี๋ยวเรากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะบาทนี้ กอดพ่อแล้วก็กอดลูกนำด้วย
คิดถึงคิดถึงคิดถึง เออ เฮ้ยมารอบนี้เหมือนลูกตัวเล็กลง
ลูกตัวเล็กอยู่กับพ่ออยู่จัก
ตัวเล็กลงนี่ไงเอาหอมหอมหอม
อยู่ อยู่จักหน่อยเหลือแต่หัวคัก เป็นปลาหัวโปคัก
เออ พ่อบอกให้กินให้กินบ่แม่บ่อยู่ผอมลงเลย
ผอมลง
บ่กิน
โอ้
ผอมลง
น้ำลาว
ยผอมลงเลยตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กนิดเดียว
ดูแลตัวเอง อืมพี่ใหญ่ทำแม่แล้ว
อืม
ความสูงที่ทำแม่แล้ว
เออตื่นหูตื่นตาดูผอมเพรียวลงเลย
ตายแล้ว
นี่ก็เตรียมข้าว
ข้าวไม่ได้กิน
เออ
โอเคกำลังจะเก็บข้าวพอดี
ไม่ได้กินข้าวเลย
ยังไม่ได้กินตอนนี้เลย
ยังไม่ได้กินเหรอ
บอกนึกว่าพ่อไม่อย่างให้กิน
ยังไม่ได้กินตอนนี้รอกินพร้อมแม่
ไปหาเมนูกินของกินเยอะแยะเลย
ไป โอ้ได้ของฝากอะไรมาบ้าง
ของสติ๊กมาจากกระบี่อยู่ในรังโฟมอันนี้ของแม่ทองอยู่
อืมขอบคุณแม่ทองอยู่มากๆเลยนี่ของไปมาแล้วต้องมีของฝาก
แวะ ออกมาส่งข้างทางรถผ่านมีสมเนื้อวัวเนื้อวัวแดดเดียว หมอนไหมที่น้องอันดาชอบ
อืม
พอบ้านแม่เพิ่น
อืม โอ้จะกิน
เลี้ยงไหมแล้วก็นี่
เรียงใหม่ โอ้ยหลายขนาดเลย
อันนี้คือ
ว้าว
น้องงัว
น้องวัว
อืม ได้กินน้องวัวด้วย
ซุปเลย เดี๋ยวสิไปอุ่นใหม่
อุ่นจังหน่อยเนาะ
อุ่นเนี่ยแจ่วจ้ำบ่แจ่วขมๆหรือว่าชั่วเอา
แม่น
เอาแบบไหน
เจ็บจำหน่อยเนาะ
แจ่วมันจังหวะหิวเขา
เออหิวข้าวแล้ว
มันจังไหว อยากกินอยากกินข้าวใหม่แล้ว
นี่หนึ่งข้าวใหม่ค่ะ
นึ่งข้าวใหม่ถ้า
โอ้
แต่มันบกนิดหน่อยนะไม่มีอะไรหรอก
อันอันดาอันดาชิมก่อน
ชิมชิม
หิวแห้งปะ มาเอาเนื้อสติ๊กเอาไปทำให้มันร้อนอีกรอบก่อนไปอุ่นใหม่อีกรอบก่อน
มาได้เวลากินข้าวผมหน้าผมตาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อืม
มีไอ้ ไอ้น้องงัวเนาะแต่กระสาจ้ำเจียวซอยจุ
ด่วนด่วน
เจียววีขมๆแล้วก็ส้มงัว
น้องดารออยู่
เรากินข้าวพ่อแม่
รอกินข้าวพ่อแม่
อืม
กินน้ำ
รอกินข้าวใหม่
เสียงอาหารไม่ได้นอน
อืม อืมกินพักผ่อน
อืม เป็นแบบนี้
แซ่บเนาะ นานแล้วได้ไปกินข้าวเหนียวนี่
ข้าวใหม่พร้อมกัน
ได้พร้อมกันเลยเรากินพร้อมกัน
อืม แซ่บขนาดเลย
อืมแซ่บอยู่ ลองกิน อยู่สองคนข้าวเหนียว <laughs> เอาเมนูอย่างเนาะ อืม
ว่ามีเมนูเล็ก
มีเมนูเอส มีแต่ผัดผัดทอดทอด
แกงแกง
อืม แล้วนี่ก็แซ่บ
ฉุบ
มาซื้อ
ฉุบเนี่ย
ปลาแซลมอนด้วยท้องปลาแซลมอน
อืม
เนาะ นึกว่าปลาสุ่ม
อืม อืม
ปลาสุ่มแบบ อะไรนะ
ท้องปลาแซลมอนเป็นเส้นๆนะนะ
นี่
อืม หาเมนูเนาะ ข้าวใหม่ก็แซ่บอยู่ด้วยเนาะ
พ่อก็เหมือนผอมไปนะ คือฮอดเรียนเป็นบ่ได้บ่
แม่น
อืมเอ็นดู
ไม่รู้สิเฮ็ดหยังกิน
ลูกผมนะ
กินผู้เดียวอยู่แต่ละมื้อ
อืม สมหัวแม่แซ่บๆพอดี
ข้าวคือติดมือบ่เคน บ่เคนได้นำ
เป็นดินเนี่ย
ได้นำข้าวดิพี่น้อง เอ๊ะจำเจียวซื้อไปแซ่บพร้อมหน้าจ้ะ เมื่อยไหมนั่งรถไกล
อืม
ทางบ้านเราฝนมาตกหรอกเนาะ
เมื่อย ไปอยู่ ใต้หันตกจนฮอดชุมพร
อืม พี่น้องก็ยังออนซอนเฮ็ดอยู่ แต่จะติ๊กมีคลิปเฮ็ดอยู่เด้อครับเดี๋ยวที่ปล่อยให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าปล่อยบ่ทันเนาะมานำทาง
ยังอยู่คลิปนึง
ใช่ยังคลิปนึง
ถ่ายเมื่อวานนี่
อืมปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยให้เบิ่งเดี๋ยวปล่อยย้อนหลังให้เบิ่งครับ แล้วพี่น้องก็อยากให้เก็บเฮ็ดอีกเฮ็ดกำลังออกสาวติ๊กอย่าฟ้าเมื่อเราบอกบ่าวเคนแน่ จิตใจทำด้วยอะไร คือว่านะฮะฮะพี่น้อง จิตใจทำด้วยอะไร
ไปบ่ไหว
ทางนี้แล้วบ่ไหว คนคอยนะบ่ไหว
คนไปเก็บเห็ดม่วนเด้อ
อืม คนคอยนี่แหละ
อืม
อยู่เก็บเฮ็ดก่อนพี่น้องวะ
กินบ่ได้นอนบ่หลับเลยบ่
เมื่อเมื่อ แต่ละมือไม่ได้อยู่ซื่อเลยล่ะ อยู่เฉยมันฟุ้งซ่าน
อืม
เฮ็ดตัวเอง
เป็นดู
กลางคืนกับว่าพากันรับกันนอนย่างเว้น
อืม อืม
นอนรับ
บ่ กลางคืน
มันเคยเนาะ
ลูกข่าวพอออกพอออกลูกข่าวอยู่ประตูไป
อืม
เราเคยนอนเคียงเตียงแล้วมันก็มีผู้นึงอยู่ใกล้ๆครับ
อืม
เล่นโทรศัพท์ก็ยาเล่นอย่างก็ยาแต่มันก็รู้ว่ามีคนอยู่ข้างๆเนาะ
อืม อืม
หมายถึงแม่มีแต่หมอนข้างบาทนี่ เนี่ยเออ
เมียไปเก็บเห็ดเนี่ยปีใดปีใดก็บ่ให้อยู่นาน
ไม่เป็นไร
ปีนี้จึงเพิ่นแบบเอ้ยจะตึกว่าจะเก็บหลังลอยกระทงเด้อเพิ่นว่าไปอีหลีเลยโอ้ยโทรตามมื้อสิบรอบ รถเพิ่นก็บ่ได้พามาบัดนี้เพิ่นบ่มีคนเนาะ
รถเพิ่นมาพามา
อืม
ลองรถผิด
นี่ได้มาด่วนเพราะหยังเพราะว่ามีคน
เพิ่นเหมาเนาะเพิ่นเหมามาพอดีเลย
เสียเพิ่นเหมาอืม คนในบ้านเสียเพิ่นก็เลยมาด่วนเพิ่นก็เลยพามา
นี่ยังไม่ได้มา
อืม
อืม แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเดี๋ยวบ่อึดเดี๋ยวพาเฮ็ดพาพี่น้องไปโขหอยขัวปู บอกกบแกงหน่อไม้ก็ไม่ได้กินหลายมื้อเดี๋ยวนี้
บ่ได้กินแกงหน่อไม้เลยบ่
เนาะอันนั้นเนาะ ได้กินแกงหน่อไม้หลายมื้อเลยอยากกินแกงหน่อไม้กับข้าวใหม่
อืม
อยากกินหอยข้าวไงเนาะ ข้าวเหนียวก็มีข้าวหลามก็อยาก
บ่
นี่มันยังอยาก
อืมมีโครงการเยอะแยะเลย
มีโครงการเยอะแยะเลย
เมียไปอยู่แล้วพากันผอมทั้งลูกทั้งพ่อ
<laughs> ต้องผอมมาละ
อืมหัวโปไปเหรอ
อืม
เอ็นดูอืม
จ่อย
อยู่กับลูกเลยนะให้ลูกจ่อยอืม
ลูกกับพา
ลูกนี่ละผู้บ่กิน
ลูกพาพ่อจ่อย
อืมเดี๋ยวพี่น้องสิดราม่าเด้อว่าหยอกกันเด้อน้องอดาลดน้ำหนักเด้อจ้ะ
น้ำ มันอย่างก็บ่กินเนาะโอ้ยพ่อกับข้าวไข่เจียวไข่ต้มอยู่นั่นแหละ หมูสับไก่ทอดเนาะ
อืม กระเป๋า
กะเพรา
อืม
กะเพราหมดปี
กับ แกงกะทิ
เนาะ มีคั่วกลิ้งอยู่มีฮันนอนดาแกงเขียวหวาน
แกงกะทิ
กับแกงกะทิหมูฮะใส่มะเขือ
บ่ บ่
แกงมะเขือ เหมือนดาแกงให้กิน ตอนสติ๊กไปใหม่ๆตอนหลังมาบอกแกงให้ละ
บ่
<laughs> แกงมันจะอยากเนาะ
ไปโรงเรียนไง
อืม
ไปโรงเรียน
ตอนนั้นไม่ได้ไปโรงเรียน
ทำให้กินเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อืม
ตอนเย็น
ตอนแรกเอ็ดไม่ได้อยู่
อืม
ตอนแรงเอ็ดมาได้เพื่อหิวน้ำ
แซ่บหนักเลยซอยจุน้องงัวเนาะ
แซ่บ จะกินพร้อมหน้าพร้อมใจแห้งแซ่บ
แต่ที่เดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวภาพ เนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ให้สติ๊กเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยมาถึงบ้านจ้า
ความเดือดร้อนมากเลย
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาข้าวใหม่เพราะ
ข้าวใหม่พ่อผมบกว่าบ้า
อืม
กินข้าวใหม่พร้อมหน้าพร้อมตา เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วก็ ที่ให้สติ๊กพักผ่อนเนาะ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า